What a wonderful world. What a wonderful world.
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตั๊กขออนุญาตยึดช่องพี่แบงค์นิดนึงนะคะ พี่แบงค์ซัมเมอร์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ตั๊กจะมาแนะนำในเรื่องของการจัดกระเป๋ากันค่ะ ก่อนเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซัมเมอร์หรือว่าไปเรียนเดี่ยวนะคะ พี่เนี่ยจะมีการประถมนิเทศนะคะ แล้วก็ส่ง list เอกสารนะคะ ให้ว่าสิ่งอะไรบ้างที่เราควรจะเตรียมลงกระเป๋ากันนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวพี่ตั๊กขออนุญาตเริ่มแนะนำการจัดกระเป๋ากันเลยนะคะ ว่าควรมีอะไรบ้างเนาะโอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นก่อนที่จะเอาของลงกระเป๋ากันนะคะ พี่ตั๊กอยากจะให้เราเนี่ยเตรียมของกันก่อนเลยนะว่าอะไรบ้างเอ่ยที่เราจะใส่ลงไปในกระเป๋าใบใหญ่ เพื่อที่จะโหลดไปนะ โอเค อันดับแรกอย่าลืมนะคะ เราต้องมีเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าก็คือเตรียมเอาไว้สักประมาณ 10 ชุดถึง 12 ชุดนะคะ มีชุดนอนด้วยนะอย่าลืมนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมสเวตเตอร์นะคะ เพราะว่าอากาศที่เราไปในช่วงนั้นๆ หนูต้องเช็คด้วยนะลูกว่าช่วงนั้นๆนะคะที่เราเดินทางอากาศหนาวหรือเปล่าเนาะเราก็เตรียมเอาไปไว้สักประมาณ 1-2 ตัวนะคะ เสื้อคลุมแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาแค่สักตัว 2 ตัวพอเนาะว่าเราซักได้นะ อันดับต่อไปสำหรับน้องผู้หญิงนะคะ พี่ตั๊กอยากจะให้มีเป็นชุดที่แบบว่าครอบคลุมเอาไว้หน่อยเนาะ เสื้อในกางเกงในถุงเท้าอะไรอย่างนี้นะคะ เตรียมเอาไว้นะ ต่อไปเลยก็คือผ้าขนหนูนะคะ ผ้าขนหนูเนี่ยจริงๆแล้วที่ Host Family เขามีเตรียมให้แหละ แต่เราก็เอาของเราไปเองสะดวกใจกว่าเนาะนะคะ พี่ตั๊กอยากให้เตรียมไว้ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพวกของใช้ส่วนตัวนะคะ พวกแชมพูโลชั่นของผู้หญิงอะเนาะ ประทินผิวอะไรต่างๆ นานานะคะ พวกนี้เราก็แพ็คลงไปในกระเป๋าให้เรียบร้อย ต่อไปเลยนะคะ รองเท้าที่เราใส่นะคะ พี่ตั๊กอยากจะให้เตรียมเอาไว้ก็คือ จะเป็นรองเท้าแตะพี่ตั๊กขออนุญาตนะลูกนะยกขึ้นมานิดนึง เป็นอย่างนี้ เราเอาไว้ใส่เดินในบ้านนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือจะเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ เพิ่มเติมไปอีกหนึ่งคู่เผื่อกรณีที่ว่าช่วงนั้นที่เราไปฝนมันเกิดตก รองเท้าคู่ที่เราใส่ทุกวันเนี่ยมันดันเปียก แล้วมันซักแล้วมันแห้งไม่ทันแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดอาการแบบมีกลิ่นตุ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่ตั๊กก็อยากจะให้เผื่อไว้เนาะสักหนึ่งคู่นะคะ ต่อไปเลยก็คือปลั๊กอันนี้คือสิ่งสำคัญ ปลั๊ก Universal Adapter นะคะ หนูมีตัวนี้ตัวเดียว หนูไปได้ทั่วโลกเลยนะคะ เสร็จปุ๊บปลั๊กตัวนี้หนูหาสามารถซื้อได้นะลูกใน Home Pro Home Work อะไรก็แล้วแต่ที่มีอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้า นี่เขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ลองหาซื้อกันดูนะ เสร็จปุ๊บหนูเอาตัวนี้ไป แล้วหนูก็เอาปลั๊กรางสามตาไปลูก หนูสามารถเอาตัวเนี้ย มาเสียบเข้ากับเต้าตรงนี้นะคะ สบายใจจะมีอุปกรณ์การใช้ไฟฟ้ากี่ชนิด ไดร์เป่าผมเอ่ยกล้องถ่ายรูปเอ่ยโทรศัพท์มือถือ iPad อะไรเอ่ยอะไรพวกนี้ค่ะ เสียบไปเลยลูกอยากได้กี่รูหนูพกไปได้เลยนะคะ ต่อไปแว่นตา นะคะ หรือน้องคนไหนที่ใส่คอนแทคเลนส์พี่ตักอยากจะให้เอาไปเผื่ออย่างละประมาณ 1 หรือ 2 คู่นะคะคอนแทคเลนส์หรือแว่นตา พวกนี้ไม่สามารถทำการตัดหรือว่าไปซื้อได้เหมือนที่เมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีใบรับรองแพทย์พกไปเลยนะคะ อย่างละ 1-2 อันนะต่อไปที่สำคัญเลยก็คือยาประจำตัวนะคะ ยาประจำตัวเนี่ยคือเป็นยาสามัญประจำบ้านที่พี่ตั๊กแนะนำให้เอาไป เช่น พาราเซตามอล ยาแก้ปวดท้องอะไรพวกนี้ค่ะ หรือยาธาตุน้ำขาวสำหรับแบบแก้ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างนี้นะคะ หรือถ้าสมมุติว่าน้องคนไหนมีโรคประจำตัว อาทิเช่นโรคหอบเอยหรือว่าโรคอะไรต่างๆนานานะคะ ตรงนี้พี่ตั๊กอยากจะให้เสริมนิดนึง ยาพวกนี้อยากจะให้อยู่ในแพ็กเกจที่มีฉลากเรียบร้อยนะคะ ไม่เอายามาใส่ถุงซิปแบบนี้นะคะ โดนทิ้งแน่นอนนะคะ ที่สำคัญคนไหนมีโรคประจำตัวขอใบรับรองแพทย์มาด้วยนะคะ พกเอาไว้นะคะเผื่อจะได้มีปัญหาสมมุตินะ ว่าเกิดอาการตรวจกระเป๋าขึ้นมาแล้วเขาถามว่ายานี้คืออะไร เรามีใบรับรองแพทย์ยาเราจะได้ไม่ถูกทิ้งนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือใบรับรองแพทย์อันนั้นต้องเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะจ๊ะเพราะเขาอ่านภาษาไทยไม่ออกนะโอเคต่อไปนะคะที่สำคัญเลยพี่ตั๊กอยากให้พกไปก็คือร่มนะคะ อากาศตอนนั้นนะคะมันจะมีแบบผสมผสานอะคือถ้ายิ่งน้องๆที่ไปซัมเมอร์นะคะ มันเป็นช่วงแปรผันของอากาศใน 1 วันเนี่ยอาจจะเจอ4ฤดูเลยลมเอยฝนเอยเดี๋ยวก็ลมเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แดดนะคะ แปรปรวนไปหมดอย่างน้อยนะคะ หนูพกร่มมาไว้นะคะ เป็นร่มพับเนี่ยแหละแล้วก็ใส่เป้เอาไว้เวลาเดินทางไปโรงเรียนจะได้ใช้ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออุปกรณ์การเรียนนะคะเราก็จะพกเอาไปก็คือเป็นพวกดินสอปากกายางลบอะไรก็แล้วแต่นะคะ พกเอาไว้ดีๆนะคะแล้วก็สมุดโน้ตหนูจะเอาเล่มเล็กกว่านี้ก็ได้นะลูกนะ ที่สำคัญเลยเราก็จะมีของฝากของ Host Family นะคะ ของฝากของ Host Family ไม่ต้องซื้อของแพงนะ ไม่ต้องซื้อพวกแบบเครื่องชามเบญจรงค์อะไรขนาดนั้นไม่ต้องเลยนะคะ เอาแค่ของพวกนี้ค่ะ เขาจะชอบพวกขนมไทยทองม้วนเอยหรือว่าเป็นของลักษณะประมาณนี้ค่ะ ได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องเอาไปเยอะไม่ต้องเอาไปใหญ่นะคะ ถ้าสมมุติว่าหนูเอาเครื่องชามเบญจรงค์อะไรอย่างเงี้ยไปค่ะ บางทีมันเกิดแตกได้นะคะ เอาแค่นี้เพียงพอแล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกขนมกรุบกริบกรุบกริบเผื่อเราอยากจะกินเนาะตอนอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถพกไปได้แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คืออาหารที่มีเนื้อสัตว์ไม่อนุญาตนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งของที่พี่ตั๊กเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราเอามาลงกระเป๋ากันเลย โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการเอาของลงกระเป๋ากันนะคะ อย่าลืมนะเรามี checklist กันนะคะ ที่เวลานั่นพี่จะส่งไปให้เนาะหนูสามารถปริ้นออกมาเป็น guideline สำหรับตัวเองได้นะคะ แล้วพอเอาอะไรลงกระเป๋าไปปุ๊บเราก็ติ๊ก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 เลยว่าของพวกนี้ครบไหมใครอยากจะเอาไปเยอะกว่านี้ หรืออยากจะเอาไปน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะอ่ะงั้นเรามาเริ่มจัดกระเป๋ากันเลย
เราพับให้เรียบร้อยนะลูกนะพับให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้แล้วแต่สไตล์การพับของแต่ละคนนะ บางคนอาจจะม้วนเอยหรืออาจจะเป็นพับเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มเติมพื้นที่ในกระเป๋าของตัวเอง ถ้าม้วนก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยพี่ตั๊กก็ชอบม้วนบอกเลยเพราะว่าพื้นที่มันจะเยอะขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะใส่เสื้อผ้าลงไปก่อนนะคะ กันขอบเอาไว้ อันนี้สไตล์พี่ตั๊กนะ ใครจะเอาไปใช้ก็ได้จ้ะ ม้วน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 กันขอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลั๊ก นี่
A few moments later.
นี่ค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จปุ๊บที่สำคัญอย่าลืมนะ ล็อกกระเป๋าด้วยลูกรหัสเราอยู่ตรงไหนเราจะอยู่ข้างบน หรือว่าเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่สำคัญจำรหัสกันด้วยนะก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับกระเป๋าเดินทางของเรานะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีหนึ่งในวันเดินทางอย่าลืมมาเช็คอินกันให้ตรงเวลานะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย